ณที่แห่งนี้โรงแรมหรูระดับ First Class อย่างเดอะไซน์ได้มีผู้คนระดับแถวหน้าต่างมุ่งหน้าเข้าสู่สถานที่ของการนัดหมายที่ได้มีกิจกรรมที่พิเศษเป็นเอกสิทธิ์ที่ให้เฉพาะกลุ่มคนที่ผ่านการคัดสรรครบตามกระบวนคัดเลือกเพื่อให้ได้คนที่มีความสามารถครบทั้งคุณสมบัติของผู้ผ่านหลักสูตรเฉพาะนี้เท่านั้น ในค่ำคืนที่ครื้นเครงชื่นมื่นก่อเกิดตามวัตถุประสงค์ของรุ่นพี่ที่มีให้แก่รุ่นน้องอย่างพี่หลักสูตรปปร.รุ่นที่15ที่ห่วงหาแก่รุ่นน้องที่กำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วบ้านหลังคาเดียวกันอย่างปปร.รุ่นที่16ที่ได้ผ่านการคัดเลือกไว้ด้วยสูตรระเบียบเฉพาะให้ได้เข้าศึกษาในสถาบันหลักที่แข็งแกร่งอย่างวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้าที่มีชื่อเสียงของประเทศ ด้วยกิจกรรมที่จัดเตรียมด้วยห้องจัดเลี้ยงภายในที่หรูหราโออาทั้งอาหารหวานคาวที่จัดไว้รองรับด้วยเชฟฝีมือเยี่ยมเวทียักษ์คับห้องด้วยระบบไฟแสงสีเสียงที่ตระการตาวงดนตรีระดับตำนานที่จัดเตรียมประเคนความสุขสร้างความทรงจำให้เกิดทั้งความเพลิดเพลินที่เตรียมมอบให้ภายใต้ความชื่นชมไปด้วยมิตรภาพที่แสนรันจวนใจ อีกทั้งภายนอกที่ได้บรรณาการอาหารขึ้นชื่อของเมือง pattaya ไว้รับรองก่อนงานจริงที่มีทั้งหมูหันเลิศรสงบแสนอร่อยสูตรเฉพาะลูกน้ำเค็มทั้งซีฟู้ดเผาจากห้องเย็นนาวีผัดไทยรสเด็ดป๋าการที่ขึ้นชื่อก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟสูตรเด็ดทั้งไอติมโบราณตำนานความอร่อยที่ทุกคนปฏิเสธถึงความอร่อยก่อนเข้าสู่ภายในไม่ได้ เมื่อเวลาล่วงถึงช่วงแห่งสีสันการนำสู่ความสนุกก็เริ่มขึ้นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นถ้อยทีถ้อยอาศัยนอบน้อมอบอุ่นด้วยกิจกรรมบันทึกความทรงจำกับการถ่ายภาพที่เป็นเหมือนเปิดรับให้ทุกคนในสถาบันแห่งนี้ได้เข้ามามีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดไปบนเส้นทางสายมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ เริ่มการต้อนรับด้วยการขึ้นขับขานบทเพลงของสถาบันอันเป็นที่รักของรุ่นพี่ปปร.15 มอบความอบอุ่นสู่รุ่นน้องด้วยบทเพลง ต่อด้วยความในถึงน้องที่มีประธานรุ่นเป็นผู้ถ่ายทอดแล้วเรียนเชิญอาจารย์ตัวแทนของสถาบันขึ้นกล่าวสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการจากนั้น กิจกรรมที่นำทอดสู่ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่ได้มอบกองทุนให้จากพี่สู่น้องเป็นธรรมเนียมอันดีสืบส่งสู่รุ่นต่อๆไป เป็นเหมือนบันไดได้เบิกทางสร้างสะพานสู่เป้าหมายการผลิตบุคลากรคนคุณภาพที่สถาบันมุ่งหวังผลิตสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป ต่อกันด้วย VTR แห่งความทรงจำภาพความประทับใจที่ผ่านมาถูกนำมาเรียงร้อยใส่เสียงให้เกิดความสุขส่งความหมายที่มีทั้งความสนุกความสุขอยู่ตลอดการจัดฉาย ต่อติดด้วยกิจกรรมของรุ่นพี่กับบทเพลงที่มีความหมายที่ได้มอบ ตอบรับด้วยการแสดงตอบแทนให้กับรุ่นพี่ๆด้วยการแสดงของสาวๆรุ่นที่16สร้างความสนุกเกิดความบันเทิงต่องานเป็นอย่างมากโดยมีพิธีกรหนุ่มสาวขับส่งได้อย่างสนุกครื้นเครง ต่อติดด้วยเซอร์ไพรส์มอบให้อาจารย์ผู้คล้ายวันเกิดด้วยเค้กชิ้นอร่อยกับการเป่าเทียนวันเกิดสร้างความสุขใจเกิดความประทับใจแล้วส่งต่อด้วยการโชว์มายากลที่สร้างความตื่นเต้นฉงนใจกับการโชว์ที่ตื่นตาในทุกๆโชว์ เมื่อเวลามาถึงเวทีแห่งความบันเทิงก็ได้ปรากฏกายกลุ่มศิลปินระดับตำนานที่ยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์วงการบันเทิง ที่ทุกคนในค่ำคืนล้วนแล้วแต่รู้จักและเคยซาบซึ้งสนุกสนานไปกับบทเพลงของพวกเขากันแล้วทุกคน จึงปฏิเสธถึงความสนุกสนานที่ทุกคนได้ถูกย้อนเวลาด้วยมนต์เสียงเพลงดึงดำดิ่งไปกับบทเพลงที่มอบให้กับพวกเขา กับการรวมตัวของวงแกรนเอ็กและวงเพื่อนในอดีต ตามติดด้วยการเขย่าเสียงหัวเราะระเบิดอารมณ์ฮากับศิลปินตลกระดับแถวหน้าผู้สร้างเสียงฮาระดับต้นของประเทศตัวจริงยากนักที่มีใครเทียบเชิญให้ร่วมงานได้ง่ายๆจึงถือได้ว่าสมเกียรติกับงานนี้จริงๆทั้งร้องทั้งเต้นความสนุกสนานคละเคล้าเสียงหัวเราะที่ถูกปลดปล่อยน้อยครั้งที่จะทำได้ด้วยสภาวะการของบทบาทหน้าที่จะเป็นได้เพียงนี้ ก็จะต้องเกิดจากความรู้สึกที่อบอุ่นความปลอดภัยความไว้วางใจความเอื้ออาทรและความเหมาะสมที่ลงตัวอีกหลายๆอย่าง แต่ที่แห่งนี้กิจกรรมนี้หลักสูตรนี้ได้หล่อหลอมเอาทุกอย่างทุกเหตุผล ให้พวกเขาที่ต่างที่มาต่างที่เป็นได้มีความรู้สึกที่ดีจนเกิดเป็นความประทับใจที่ทรงค่าเป็นตำนานที่ทรงเกียรติจะยังคงอยู่คู่กับมิตรภาพและความทรงจำ ที่ยาวนาน ขอขอบคุณวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้า สถาบันที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาพบกันได้ศึกษาร่วมกันหล่อหลอมความรู้เสกสรรคุณธรรมผลิตบุคลากรทางการเมืองการปกครองสร้างสรรค์ประโยชน์ให้เกิดต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้พัฒนาควบคู่ไปกับความเป็นชาติโดยมี ศิษย์ของสถาบันพระปกเกล้าในแต่ละรุ่นสืบสานถักทอ สร้างสรรค์ร่วมกัน ภายใต้ชื่อหลักสูตรปปร.ตลอดไป